ช้าๆ นะ ข้าวก่อนนะ เจ้าบ่าวข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้นางมามองกล้องในช่องคนนะครับ ไม่ นี่ชวนจากข้างหน้าไปข้างหลัง ชวนจากข้างหน้าไปข้างหลัง เอาชวนครับ เดี๋ยวน้ำมาบอกนิดนึงนะครับ อีกนิดนะครับ
ที่เราแจกคูปองในงานแต่งงานเนี่ยค่ะ มาจากไหนนะคะ
มาจากยุคของตลาดซบเซาที่ผ่านมาค่ะ ที่เจอโควิดกัน ทำให้แม่ค้าขายไม่ค่อยได้ ก็เลยทำคูปองออกมา 100 ใบ เพื่ออุดหนุนแม่ค้าค่ะ คูปองใบละ 50 บาท สามารถซื้อได้ทุกร้านค่ะ
ค่ะ เราสุ่มแจกยังไงคะ
สุ่มแจกโดยเดี๋ยวมีลุ้นในงานเลย
แล้วนี่ต้องการประชาสัมพันธ์ตลาดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องการประชาสัมพันธ์ตลาด แล้วก็โปรโมทตลาดอุดหนุนแม่ค้าทุกคนค่ะ เพราะว่าเราขายของอยู่ในนั้นด้วยในตลาด
ทั้งคู่เลยไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ พบรักกันในตลาดด้วยหรือเปล่า
พบรักกัน <laughs> ไม่ใช่ค่ะ พบรักกันที่ขนอมค่ะ ประมาณเกือบ 3 ปีค่ะ แล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกัน
พร้อมนะคะ
Okey, tengah ติดเลย
นี่นะ
ครับ
โอ้ปลาลงพ่อมากัน
ขนาดหวยยังไม่ถูกเลยเอาอะไรมา
อ๋อนี่เจ็บได้เหรอ
ทุกท่านนะคะหล่อๆสวยๆนะคะ มากันทั้งตลาดเลยทีเดียวนะคะ โอเค
โอเคครับ โอเคครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้เกียรติกับทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานเลี้ยงมงคลสมรสในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับคำขอบคุณจากท่านตัวแทนเจ้าภาพท่านครับ ผู้
โจโจโจไอ้นี่ ครับ นี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากได้ก็จำเลยแล้วไม่ดี